สวัสดีค่ะ วันนี้ครูทัตคนบ้านป่ามาอีกแล้วนะคะกับน้องติ๊กตอนนี้จะ จะลุยป่าค่ะบุกป่าไปพิชิต เห็ดกัน วันนี้จะเจออะไรบ้างตามกันมาค่ะ นี่คือแนวป่า เช้านี้อากาศครึ้มครึ้ม ครึ้มฟ้าครึ้มฝนไปเข้าไปเลยเราลุย
ลุยเลยค่ะลุยเล่ย
นี นี่คือต้น หมายที่ถ้าไปที่ไหน มีต้นก่อก็จะหา เห็ด นะคะที่นั่นนะคะนี่คือเวลาการเข้าป่าหาเห็ดนะคะหมายของเรานี่ อันนี้ก็ อยู่ที่สายตาใครดีใครได้ <laughs> เพราะว่าคนหาเห็ดนะคะหาตั้งแต่กลางคืนนะคะกลางคืนใช้ ไฟฉายส่องเอาเลยล่ะค่ะ โดยเฉพาะพวกเห็ดละโงกนี่เขาจะส่องกลางคืนเพราะเวลาเจอแสงไฟจะสะท้อนแสง เร็วมาก เดินตามกันค่ะเดี๋ยวคนนั้นเข้าเดี๋ยวคนนี้ออก แล้วแต่ว่า จังหวะสายตาใคร จะไปเจอ นี่ค่ะบรรยากาศป่าป่า อันนี้ฝนตกมา ต้นไม้เขียวชอุ่มเลยค่ะ นี่ก็จะเป็นต้นก่อใหญ่ นี่ ใหญ่ ตรงนี้ก็ยังไม่เหลือหรือยังไม่ยังไม่เห็น คืออะไร ลักษณะป่าจะชื้นนะจะชื้นมากเลย เมื่อวานนี้เห็ดละโงก ละโงกเหลืองออก แล้วนี่น่าจะ ไม่ทันเขาแล้วล่ะ ดอกแรกของทริปนี้ค่ะ นี่ ตอนนี้เขาเรียกว่าเห็ดก่อแดงหรือเห็ดน้ำมาค่ะ นี่ท้องต้องขาวนะคะ นี่ เห็ดอะไรดำๆเห็ดนะคะนี่ แข็งอย่างกับไม้เลย อ้าว เรามา ชมบรรยากาศป่าๆกันค่ะ หาเห็ดแต่เป็นเรื่องรอง ยังบ่เห็นเลยค่ะ ยังบ่เห็น <laughs> มาค่ะ นี่ ถ้าเจออย่างนี้เขาเรียกว่าเห็ดผึ้งค่ะ อ้าว ผึ้ง น่าจะเป็นผึ้งขมค่ะ นี่ผึ้งขม นี่โอ้ย ถูกกินซะแล้ว อ้าวไปทางไหนกันน่ะ ก็เห็ด นี่ก็เห็ดกอแดงนี่ค่ะ นี่ ว้าว นี่คือ เป็นอะไรแวบๆขาวๆนี่แบบนี้ก็เรียกว่าเห็ดผึ้งขาวค่ะ เห็ดผึ้งกินได้ค่ะ จะมีรสชาติขมนิดๆ
ตามืด
อืม มืดมากทัศนวิสัยไม่ดีเลย เป็นอุปสรรคต่อการล่าเห็ดเป็นอย่างยิ่ง จ๋า มานะนะนะ มานี่เด็ดนี่โผล่โผล่นี่ อ่านี่มาดูโผล่โผล่ค่ะนี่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 เขาเรียกว่าไข่เห็ดละโงกค่ะนี่
ใช่เลยนะเห็นไหม
นี่ค่ะนี่ ดูอีกทีสิมีไหม
นั่นไง มานี่อีกอันหนึ่งค่ะอีกอันหนึ่ง
ไหนไหนมาดูนี่นี่มาดูมาดูติ๊กเห็น
สองดอกเลย
โอ้ยเล่นเล่นอยู่อย่างนี้แล้วใครจะเห็นคะ
อยู่อย่างนี้ใครจะเห็นล่ะคะ นี่
ดูสิคะนู่นนี่เนี่ยค่ะนี่นี่
นี่ดอกหนึ่งค่ะนี่ดอกหนึ่ง
นี่นี่
ใครเขาจะหัว
นี่นี่ อีกหนึ่งดอกค่ะโอ้ยอ่ะน้องติ๊กเก็บเลยค่ะ
ค่ะ
อืมน้องติ๊กตาดีแสดงว่าต้องมีอีก
จ้ะ ต้องมีอีก
ต้องมีอีก
เนี่ยยายทาเอายาย ยายติ๋วค่ะยายติ๋วมันอยู่แบบ
มันมันนี่
<laughs> มันหลบแบบแบบ
มันหลบแบบมากๆเลย
มากๆเลยอ่ะ
นี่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 
เอ
อืมแล้วก็นู่น
เออ นี่ก็นี่นี่ค่ะนี่แบบเนี้ยค่ะ
นี่นี่ ถ้าใครจะไปมองเห็นคะ
อันนี้ไข่กำลัง กำลังเอาต้อไอแตะเลยค่ะ
หนึ่ง
โอ้ยเนาะนี่นะ กำลังโผล่จาก
นี่
ต้นเสาหลุนเห็ดมึงนะเห็นมึงนั่นอันนึงน่ะ
อืม
เราไปเอาแมน แนมแนมแนมดีๆแนมดีๆ
อืมหาดูแถวนี้แหละพอเห็น
ของ ของเคยจะแมนเนาะ
<laughs> วันนี้ไป
ยังหาแถวนี้แหละนี่เขาหลุนมาไทยมึงนี่
วันนี้ป้าติ๋ว
เนี่ยสองไข่นี่ โอ
นี่
้
ไหน
ตาดีเนาะ
ไหนดูคะ
ตาดีตาดี
ป้าดนี่ นี่ค่ะนี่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  นี่น้องติ๊กเขา เป็นเด็กเป็นเล็กก็ตาดี
โอ้ย
<laughs> นี่นี่
ไข่หนึ่งนั่นนั่นยายติ๋วยายติ๋วนั่น
นู่นนู่นนู่น นู่นป้าติ๋วก็ใครหนึ่งนู่นอ่ะแสดงว่าแถวนี้มี
โอ้ ยคือคือสวย มีมีแถวนี้มี
มีมีมีโอเคโอเคค่ะ
หาแถวนี้แหละหาแถวนี้แหละ
โอเคโอเค
โอ้ ดีใจมากเลยค่ะได้มา
นี่เขาคือเห็ดอะไร ก็คือเห็ดอะไรอย่าง อือฮึ นี่ค่ะนี่ข้างหลังเป็นอย่างนี้
พ่อเฮ็ดไข่ดอกหนึ่ง
ว่า
จ้าอุ้ยอย่างสวยเลยสาว
อ๋อ นี่จะเห็ดอีอย่างคนคอนคอน ตุมๆเลยเหรอ
จ้าปุ้มปุ้มเลยอ่ะ อืมจ้า ไม่ว่าดอกเห็ดมันว่างตรงนี้
หมอดอกใหญ่เลยนะ นี่ก็เห็ดอะไรขึ้นเต็มไปหมดน่าจะกินบ่ได้ เห็ดเบื่อแน่ๆเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว ไปเสร็จแล้ว งงจะเพิ่มอีกจะไปแล้ว
จะข้ามหรือไม่ข้ามนี่ เลาะป่าอยู่นะนี่ เลาะถนนอยู่ มืดแล้วสายตาเราไม่ดีเลยค่ะ มืดเกินสงสัยต้องไปหาโล่งๆ ไปทางไหน อ้าวก็ถนนอยู่นี่เหรอจะไปไหน
อ้วนยายติ๋วยางเขาข้างในแล้ว
เอาเข้าไปทำไมก็ไหนว่าจะออกข้าม ก็ถนนอยู่นี่ เดี๋ยวจะลองออกไปทางดูว่ามันอยู่ตรงไหนตรงนี้ ออกมาถนนแล้วแต่เป็นถนนตรงไหน นี่ค่ะเมื่อกี้เจอไข่อ่า ก็มาเจอ นี่ตอนนี้บานแล้วค่ะเดี๋ยวต้องดูอีกค่ะ เมื่อกี้เจอไข่เนี่ยหนึ่งไข่เมื่อกี้ นะคะนี่ ต้องหาดูอีกแล้ว เจอหมูเห็ด กินได้หรือไม่ได้ กินได้หรือไม่ได้ ดูดอกนี้กันค่ะ ว้าวดอกนี้เป็นเห็ดข้าวไข่ค่ะข้าวไข่หอม อืมว้าย หอมค่ะเห็ดข้าวไข่ แต่หมูนี้ล่ะคะ นี่ตัวนี้กินไม่ได้ค่ะ นี่ตัวนี้กินไม่ได้เห็ดเบื่อเห็ดพิษค่ะ ได้ดอกเดียวมาขึ้นกับเขา นี่ค่ะมาเจอขาวขาว ใช่ไข่เห็ดละโงกไหมนะ อยู่กันค่ะนี่ว้ายใช่จริงๆด้วยค่ะนี่ ไข่เห็ดละโงกค่ะ ดูสิจะ นี่ค่ะนี่ นี่ถ้าอย่างนี้ไข่เห็ดละโงก เดี๋ยวดูว่าเขาจะมีเพื่อนไหม ถ้าขึ้นแล้วจะขึ้นเป็นหมู่ หรืออาจจะหลงเหลือตาเขา ใช้การเขี่ยแล้วค่ะ สิ อะไรจะมีแค่ดอกเดียวเหรอ เป็นไปได้อย่างไร นี่ค่ะหลงเหลือตาเขา โอ้ย ดูทางนี้อะไรนี่ เห็ดอะไรคะ ไม่มั่นใจ ว้าวนี่มาดูอะไรคะนี่นี่นี่เห็ดค่ะเห็ดอะไรดูมาดูโอ้ นี่ค่ะเห็ดผึ้งอร่อย เห็ดผึ้งหวาน ว้าวว้าวว้าว โชคดีจังเลยนี่อร่อยมากเลยค่ะนี่กำลังบาน นี่ นี่อีกดอกนึง ว้าวว้าวนี่ค่ะนี่ถ้าไม่สังเกตดีๆไม่เห็นนะคะนี่ เห็ดผึ้งค่ะ เห็ดผึ้งค่ะเห็ดผึ้งนี่นี่นี่ เห็ดผึ้ง สีเนี้ย มีธาตุเหล็กเยอะว้าว นี่ค่ะนี่ค่ะนี่นี่นี่โอ้ยทำไมสังเกตดีๆไม่เห็นนะคะนี่ อยู่ข้างหลังนี่เองเกือบเหยียบเอาละ อืมแสดงว่าก็ขึ้นเป็นหมู่แล้ว ต้องหาแล้วค่ะนี่ นี่ อะไรโผล่มานี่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 ค่ะนี่เห็ดไข่ละโงกค่ะนี่ได้ละ ได้ทั้งเห็ดผึ้งเห็ดไข่ละโงก โอเคโอเค ได้ที่หมายแล้วค่ะ มาดูกันอีกที มีไหม
เฮ็ดเพิ่งนี่บุญนะ
นี่นี่สีเหลืองเหลืองนี่ค่ะ เห็ดผึ้งเห็ดผึ้งขมิ้นนี่นี่
เฮ็ดหยังสาวเฮ็ดเพิงบอก อ๋อเออเห็ดขมิ้นสวยตัวนั้น
นี่นี่นี่ นี่นี่ค่ะเห็ดผึ้งขมิ้น
เฮ็ดเพิงขมิ้น
กินได้นะคะนี่กินได้เลย
ที่ไหน ขาวๆมันเห็ดหยัง
ใครเข้าป่าไม่ ถ้าเห็ดผึ้ง คุณแม่บอกว่ากินได้หมดเลยนี่
เบื่อ
ผึ้งเหลืองเนี่ยค่ะขมิ้นนี่ คือผึ้งดำหรือคือตับควายเขาบอกว่ามันเห็นไหมคะมันจะสีเหมือนตับควาย
สวย
นี่ค่ะนี่ดอกนึง
อืมอืม
เห็ดผึ้ง เห็ดผึ้งขมิ้น พอต้มแล้วจะเหลืองน้ำจะเหลืองเลยล่ะค่ะ เสร็จพอจ้ะ นี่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 กำลังตูมเลย ติ๊กดูดีๆนี่ นี่ค่ะนี่กำลังตูมเลยค่ะสวยๆเลย อะติ๊กดูดีกำลังออกตัวติ๊ก
แม่นบอกสาว
อืม
นี่ยัง
เห็ดผึ้งไอ้ขมิ้นแหม
เพิงขมิ้นกำลังออก เหลืองเป็นเหลือง
อ่าตุ้มตุ้ม อันนี้เห็ดผึ้ง
อืมมันก็เห็นเรือหน่อย
นี่ค่ะเห็ดผึ้งค่ะ กินได้มาเก็บเอาเลย <laughs> เห็ดผึ้งขมิ้นนะคะนี่คลิปนี้ถือว่ามาเรียนรู้เอ่อเรื่องเห็ดเห็ดกับครูทัศน์นะคะ อ่าเห็ดไหนกินได้ไม่ได้นี่นะคะกินได้ค่ะนี่เห็ดผึ้งขมิ้นนี่ กินได้เลย
ที่ไหนนะสาว
จ้าเก็บมานุ่นเต็มเลยนู่น
เอ้าเหรอ
อืม นี่ยังมีเห็ดผึ้งขาว เห็ดผึ้งขาวมาอีกนี่
อืม
เห็ดผึ้งขมิ้น นี่อร่อยแล้วแหละ
อ๋อ
นี่เก็บเลย
นี่ก็ว่าอยู่เต็มเลย
นู่นนู่นนู่น
อ๋อ
นั่นนะเก็บเอาทั้งหมดเลย
ที่บอกกินได้ โอ้ ถ้าแกมันก็เหลืองเออเลยเหรอ
อืมนี่แหละนี่แหละเห็ดผึ้งนี่แหละอร่อย เห็ดผึ้งบอกแล้วไม่เบื่อไม่มีเบื่อ
อืม จะได้จำไว้ว่ามันกินได้
อืมนี่แหละมาเรียนรู้เรื่องเห็ดกับครูทัตกัน ใครนักล่าเห็ดทั้งหลาย ที่อยากเก็บเห็ด แล้วไม่รู้จักเห็ดบางที เอาเห็ดกินได้ทิ้ง พอเห็ดกินไม่ได้เอา เก็บเอา อ่านี่อ่าแล้วเดินข้ามไปทำไมคะคุณติ๊ก ตั้งเยอะตั้ง
เอาเยอะอยู่บ่
นี่เหงา นี่ดาวตุ่มๆนี่
นี่อะไรเห็ดอะไร
นี่ค่ะโอ้มาเจอดงเห็ด
นี่เห็นไหม
ผึ้ง
เห็ดผึ้ง
ขมิ้น ผึ้งขมิ้นค่ะ ขมิ้นเขาจะมีผึ้งตับควายผึ้ง แดงผึ้งหวาน เขาจะมีชื่อของเขาแต่กินได้หมดเลย ว้าว นี่มาดูดอกใหญ่เลยนี่ ตัวนี้ดอกใหญ่เลยค่ะนี่ อ้าวแก่แล้วค่ะนี่นี่ก็เห็ดผึ้งค่ะ ถ้าไม่แก่ก็กินได้นะคะ
เอาบ่เอาจนว่าเนา หัวเล็ก จนว่าเนาหมด นักล่าเห็ดไม่เอา
อืม อืมคนไม่รู้จักก็ไม่เอาไง นี่ค่ะนี่เวลาเขาขึ้นเขาจะขึ้นเป็นหมู่ใหญ่เลย นี่ นี่ค่ะนี่นี่นี่ เห็ดผึ้งค่ะนี่ดูตรงเนี้ยเหมือนรังผึ้งนี่ เห็ดผึ้งค่ะ ถ้าคนรู้จักเขาก็เก็บไปเรียบร้อยแล้วแหละเขาไม่ปล่อยทิ้งไว้หรอก
เออที่ว่าจนว่าเขาปล่อยให้เน่าเบิดหินเบิด เออ ปุ่นปุ่นปุ่นยายติ๋วพ่อของดีหรอปะ
โอเค โอเค
วันนี้วันของยายติ๋วนะคะ
ว้าว เดี๋ยวมาได้ยินเสียงป้าติ๋วส่งเสียงค่ะ ส่งเสียงดังเลย
นี่ดูดิ
ทำอะไร โอ้ทำไมจะไม่ส่งเสียงกันนี่ นี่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 เห็ดระโงกเหลืองค่ะ
โอ้ถ่ายขอถ่ายรูปได้ไหม
กำลังตุ้มๆเลยกำลังไข่นี่นี่นี่
นี่มันก็แข่งกัน
กำลังสวยเลยค่ะนี่
นี่ อุ้ยไม่เคยเห็น
หมานหมานค่ะป้าติ๋วหมานหมานอ้าว
ติ๊กไม่เคยเห็นน่ะป้าติ๋วติ๊กถ่ายรูปเนี่ยอ่า
ค่ะนี่ก็ถือว่า ความหมานความโชคดีของแต่ละคนดวงใครดวงมันเขาบอกว่าตาใครตามันค่ะที่เห็ดของใครของมันค่ะ
ดวงใครดวงมัน
อ่านะสำหรับคลิปนี้ก็
จะ
อ่าจบแค่นี้ก่อนนะคะเก็บเห็ดก่อนค่ะ
นะ ยายติ๋วมาพอ